เผลอแป๊บเดียวก็รู้สึกท้อแท้เพราะขาดทุนเรื่องเงินทอง บางทีก็มีคนนินทาเราลับหลัง บางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่งแต่จิตใจกลับไม่สงบนิ่งเพราะกังวลว่าจะเสียมันไป นี่แหละครับคือโลกธรรมแปด ความจริงของโลกที่เข้ามาทักทายเราทุกคน วันนี้ช่องสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น มีวิชาใจนิ่งมาแบ่งปันครับ เพื่อให้จิตใจของผู้ฟังทุกท่านแข็งแกร่งดั่งภูเขา ไม่ว่าจะเจอคลื่นลมแรงแค่ไหน เรามาเรียนรู้การไม่ยึดมั่นในลาภยศสรรเสริญและความเสื่อมต่างๆไปด้วยกันนะครับ ถ้าอยากรู้เคล็ดลับการใช้ชีวิตแบบตัวเบาไม่ต้องแบกโลก เข้ามาชมคลิปเต็มโลกธรรมแปดคลิปความยาวสิบนาทีกับผมเอกต้าได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์ของคลิปวิดีโอนี้หรือในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ